การทะเลาะวิวาทและการใช้ความรุนแรงในสถานพยาบาลก็กำหนดในการซักซ้อมแผนในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เวลา ศูนย์เก้าสามศูนย์
ถูกต้องถูกต้องหน้าห้องฉุกเฉินพี่อันหน้าห้องฉุกเฉิน ช่องแปดช่องศูนย์จปวยี่สิบหนึ่งยี่สิบสี่นี่เปลี่ยน
นี่นี่นี่คนนี้มามากันไหม
มากันอยู่ในการไม่ได้ตลอด
อ๋ออ๋อ เฮ้ยแม่อันเด็กมากันด้วย
ผมตามคนเดียวครับผมตามคนเดียว